กินเสร็จ เอาไปวุฒ ก่อนกันไหม
โล่เงินโล่ท้องแล้วมีเวลาเบิ่งเวลาดูแลมันก็มันอยู่โตนมัน
สวัสดีครับ วันนี้พามาชมตู้ อ่อมอมครับ กำลัง ประกอบตู้เบส21 นิ้ว BV
25 30
ไปแล้วนะ
30เนาะ
ครับ
30
ตู้ที่ ประกอบเสร็จแล้ว ไม้ภูเขา แต่ยังบ่ ดามนะครับเนี่ยเดี๋ยวดามนะครับ
มาแม่
ครับ ครับเดี๋ยวผม กำลังประกอบครับ นี่ครับวิธีการประกอบครับ เขาต้องยืน อยู่ในตู้สิครับ นี่ แม่นบ่ครับอาจารย์ อาจารย์ยังก็เนี่ย
เมียมึงเฮ็ดเด้อ
อาจารย์ยังก็เนี่ย
ยังเงียบ
อาจารย์เจียม
หีซาวเห็นไหม พอตายเอาเฮ็ดขอดด้ามขอดไม้ดูให้อย่างดีวะ
เออหลังท้ายรถเก๋งเด้ เอามาใส่ดูซื้อหัวมาใส่เดี๋ยวผมใส่
หัวมันมีอยู่อ่ะเขามันก็หักเชื่อ
บอกปริมาตรนะครับเนี่ย
ฮะ
สูง
588ครับ
สูงเท่าไหร่นะ
สูง 80ลึก90
กว้าง
8 56
กว้าง 62ครับข้างนอก
ก็เจ็ด
กว้าง 60
ครับเป็นตู้21นิ้วครับกว้าง62เซน
เอามันนี่ข้างในก่อน
ไป demo กันมา ไป demo กันมา
อ๋อครับตู้ลงค่ะ
ไม่จากบาทครับเนี่ย
ใบละ5,900 บาทครับตะแกรงปั๊ม แกงปั๊ม แพงครับ
แพง
เขาแท้
แพงแล้วก็รอนานมาครับ
ล้อโดนรอบครับ
อ่าครับ
ไม่อัดพวกเขาแท้ครับ ของแท้
ถ้าอยาก ได้เร็วไปซื้อร้านอนุชาบ่ครับ
แพงครับ ซื้อร้านตัวแทนเลยครับผม รอนานครับรอนานการสร้าง
สอดได้
สอด
เฮ็ดสองคนครับผู้หนึงค้าตกปลาผู้หนึงค้า
ยิงน็อตสกรูอีกแล้วครับนะ ยิงนี่นะคนนี้ไล่ยิงครับ
เดี๋ยวจะเอาของมาแม่ท่านมา
ชมอีกฝั่ง ไม่อะปลาภูเขา
ให้ลูก
นี่ครับวิธีใส่ลูก
นี่ครับ ลูกน้องนี้มีแต่เว้าเลยครับ แล้วเป็นผู้เฮ็ดเป็นลูกพี่ ผู้ใดอยากมาเป็นลูกน้องกับมาได้เนี่ย สบายปานมา
เขาเลยแต่ว่า สุดยอด
เลข30ก็เบิดอยู่วะ
นะครับ
ดีๆมีหลาย
อะไรครับ คนนี้ติดตั้งแต่แม็ก
สงบสงบ
นี่คนเบิ่งของไปกล้องเบิดมัน ไอ้ทดสอบอยู่มั้ง
ก็ไม่ได้ เติมกาวกัน
ปักมาอย่าง ซ้ำซ้ำมาเขาเห็นนี่ แล้วว่าเป็นสร้างเนาะเดี๋ยวเห็นซื่อนี่ เทียบกับคนนี่เสียเนาะ ยืนอยู่ เพราะเดาได้อยู่เด้
อันนี้เห็นเบิดทุกขั้นตอนไหลก็เดียวแล้วเนี่ย
เออ
ก็แซ่บตกปลากัน คันคนรู้นี่
งั้น
เสียงตาหน่อยเบิ่งเอา เอ๊ะคือกันเลยเนี่ยบัดน่ะ
เออสัม
เป๊ะละ
ละดิ
เออ
แต่คนบ่เสียกันแม่นบ่เออ
นั่นแหละคือถ้าคนมันมีพื้นฐานคือกันนะมันเบิ่งหน่อยเดียวมันก็ฮู้จักแล้ว
นี่ ครับ BV ครับ นะครับ อันนี้ กาว
กาวพิเศษ
กาวที่ต้มแล้ว
แม่น
แม่นบ่
แม่นครับ
หาเดียวกัน
กาวสดครับต้องต้มเอง
ไปนี่ด้วย
นี่
อันนี้มันเป็นสูตรนะครับจะบอกคุณเลย
ไม่ได้บอกใครแต่ผู้ใดเห็นก็ นำไปใส่ได้ครับ
10 ปีแล้วเนี่ย
ได้
นี่มันซื้อได้ซื้อมาอีกแค่รู้ บ่ได้เฮ็ดไหมเนี่ย
มันแต่ คันคนรักษาดีก็ได้อีก หลัก10 ปีตู้ไว้แม็กเด้แม็กซัก10 ปี
ไหนบิ๊กอีกกัน
เติมอีก บ่ได้เฮ็ดตั้งว่าหลายเดือนละตู้
เนี่ยครับบ่มีงานบ่
เอาให้คนอื่นเฮ็ด เฮ็ดแต่ปากคอ
ปากล้อเบี้ยววะ
ก็ไว้บ่ได้
ฮะ
เอ๊ะ
ขอไม่ยังเดียว
ปากล้อเฮ็ดเบี้ยววะครับปากล้อ
บ่เบี้ยวนะครับ เฮ็ดแต่ก่อนอัน ซุมนั้นเฮ็ดอีก นี่ก็หาทิ้งเขาเนาะ
ซุม เดี๋ยว กำลังให้ลูกน้องเฮ็ดงานแล้วครับ
เพิ่น มีเฮ็ดหยังวะ
มีอยู่ในเครื่อง
มันคือบ่แก่ มันคือบ่แก่เรื่องนั้นเด้อ
เจ้ายิงยังไง
ฮะ เสร็จแล้ว
ข้างในโป้ยวะโป้วะ
ฮะ โอ้ บ่โป้เนี่ยเนาะเพราะนั้นได้โป้อยู่เนาะ
ข้างในไหม
เดี๋ยวเอาซิลิโคนอัดที่น้องหน่อย
เนี่ย
เดี๋ยวอยู่ในเทียนท้าเอา
นะครับ ยิงดามทุกอย่างครับนี่เอาแมคโครยิงให้พร้อมครับเนี่ย ธรรมดานะครับ
อันนี้ F40 นะครับบ่แม่น F30
F40
F40 F35 ก็มีครับแต่ว่า จุดบางจุดเขายิงยาวเลยครับก็ยิงแม็กยาวมันบ่ทะลุ แต่บางจุดที่มันต้องยิง ไม้สองแผ่นประกบกันสิถ้าเขายิงแม็กยาวมันก็สอดได้เกียร์คือเอา จุดใดเขาเน้นความแข็งแรงเขาต้องยิงแม็กยาวๆบ่ต้องเสียดายครับ
ครับ ใส่เกียร์ปล่อยอีกเป็นบ่
เดี๋ยวปล่อยอีกครับดีกว่าเอาไปใส่แล้ว ตู้ลูกค้าแตก เขาเสียเวลาไปซ่อมไป maintenance เสียเวลากว่าเขามาเฮ็ดแบบนี้ครับ มัน เติมมาบ่เท่าไหร่หรอกครับต้นทุน
นี่
เขาขายแพงอยู่แล้วเขาเฮ็ดได้ครับ
ฟังไว้ครับฟังไว้สำหรับ ผู้ใดที่ต้องการตู้
หรือถ้าเขาเฮ็ดมั่นใจแบบนี้แล้วตู้เขายังแตกอยู่ กะ ต้องพิจารณากันอีกเทื่อนึงว่าเกิดจากสาเหตุใดครับบ่แม่นเขาสิไปโทษอย่างอื่นเลย ในเมื่อตู้มันเป็นตู้เขามันแตกเขาก็ต้องรับผิดชอบคือเราครับเขายอมเสียเวลาเฮ็ดให้มันดีแต่แรก
ครับ
ลงทุนต้นทุนเพิ่มมานิดหน่อยครับ เขาก็บวกราคาไว้ครับให้มันบางคนเขามาเห็นมาเบิ่ง คือแพงแท้ถ้าบางคนเขาเข้าใจเขามาเห็นการเฮ็ดการหยังการเก็บงานโอเคเขาก็ รับได้เขาก็ซื้อจริงครับ
ครับ
แต่ถ้าเฮ็ด ถูกๆจังซี่ก็ผมก็เฮ็ดได้ครับเฮ็ดแบบถูกๆแต่ว่า มันก็บ่แล้วครับ มันแตกมาพังมาก็คือเราก็ต้องรับผิดชอบให้ลูกค้าครับ สำคัญครับหลังการขายสำคัญ
นี่ครับกาวใส่
ครับผม
อย่าย่านเปียก คืออะไรเนาะ
นะครับ
ใส่รถเก่ามันบ่แพงซ้ำค่าดอง
นี่ครับ
ดอก
ลูกน้องก็จักแม่นหยังครับเมื่อคืนนี่ก็ค่ำดึก ลูกพี่ก็ได้โทรนำอย่างเดียว
โอ้
โอ้ยตายลูกน้อง โอเคครับ ผู้ใดมักหรือ ชอบค่ายนี่อ่อมอมครับ ติดต่อมาได้ครับ เดี๋ยวอี
คนฮักกับคนสั่งกับหลายคนฮักกับมี
เอาทิมเบอร์โทรไว้ให้ครับ ฝากติดตามเลยนะครับ